บทที่ 22 คำอุปมาเกี่ยวกับพิธีอภิเษกสมรส พระเยซูตรัสแก่เขาเป็นคำอุปมาอีกว่า อาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเหมือนกษัตริย์องค์หนึ่ง ซึ่งได้จัดพิธีอภิเษกสมรสสำหรับราชโอรสของท่าน แล้วใช้พวกผู้รับใช้ไปตามผู้ที่ได้รับเชิญมาในงานอภิเษกสมรสนั้น แต่เขาไม่ใคร่จะมา ท่านยังใช้พวกผู้รับใช้อื่นไปอีก รับสั่งว่า ให้บอกผู้รับเชิญนั้นว่า ดูเถิด เราได้จัดการเลี้ยงไว้แล้ว วัวและสัตว์ขุนแล้วของเราก็ฆ่าไว้เสร็จ สิ่งสารพัดก็เตรียมไว้พร้อม จงมาในพิธีอภิเษกสมรสนี้เถิด แต่เขาก็เพิกเฉยและไปเสีย คนหนึ่งไปไร่นาของตน อีกคนหนึ่งก็ไปทำการค้าขาย ฝ่ายพวกนอกนั้นก็จับพวกผู้รับใช้ของท่านทำการอัปยศต่างๆ แล้วฆ่าเสีย แต่ครั้นกษัตริย์องค์นั้นได้ยินแล้ว ท่านก็ทรงพระพิโรธ จึงรับสั่งให้ยกกองทหารไป ปราบปรามฆาตกรเหล่านั้น และเผาเมืองเขาเสีย แล้วท่านจึงรับสั่งแก่พวกผู้รับใช้ของท่านว่า งานสมรสก็พร้อมอยู่ แต่ผู้ที่ได้รับเชิญนั้นไม่สมกับงาน เหตุฉะนั้นจงออกไปตามทางหลวง พบคนมากเท่าใดก็ให้เชิญมาในพิธีอภิเษกสมรสนี้ ผู้รับใช้เหล่านั้นจึงออกไปเชิญคนทั้งปวงตามทางหลวง แล้วแต่จะพบให้มาทั้งดีและชั่ว จนงานสมรสนั้นเต็มด้วยแขก แต่เมื่อกษัตริย์องค์นั้นเสด็จทอดพระเนตรแขกก็เห็นผู้หนึ่งไม่ได้สวมเสื้อสำหรับงานสมรส ท่านจึงรับสั่งถามเขาว่า สหายเอ๋ย เหตุไฉนท่านจึงมาที่นี่โดยไม่สวมเสื้อสำหรับงานสมรส ผู้นั้นก็นิ่งอยู่พูดไม่ออก กษัตริย์จึงรับสั่งแก่พวกผู้รับใช้ว่า จงมัดมือมัดเท้าคนนี้ เอาไปทิ้งเสียที่มืดภายนอก ที่นั่นจะมีการร้องไห้และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ด้วยผู้ที่ได้รับเชิญก็มาก แต่ผู้ที่ทรงเลือกก็น้อย พวกเฮโรดได้ตอบคำถามเกี่ยวกับการเสียภาษี ขณะนั้นพวกฟาริสีไปปรึกษากันว่าพวกเขาจะจับผิดในถ้อยคำของพระองค์ได้อย่างไร พวกเขาจึงใช้พวกสาวกของตนกับพวกเฮโรดให้ไปทูลพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งหลายทราบอยู่ว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์และสั่งสอนทางของพระเจ้าด้วยความสัตย์จริง โดยไม่ได้เอาใจผู้ใด เพราะท่านไม่ได้เห็นแก่หน้าผู้ใด เหตุฉะนั้น ขอโปรดบอกให้พวกข้าพเจ้าทราบว่า ท่านคิดเห็นอย่างไร การที่จะส่งสวยให้แก่ซีซ่านั้น ถูกต้องตามพระราชบัญญัติหรือไม่ แต่พระเยซูทรงล่วงรู้ถึงความชั่วร้ายของเขาจึงตรัสว่า พวกหน้าซื่อใจคด เจ้าทดลองเราทำไม จงเอาเงินที่จะเสียส่วยนั้นมาให้เราดูก่อน เขาจึงเอาเงินตราเหรียญหนึ่งถวายพระองค์ พระองค์ตรัสถามเขาว่า รูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร เขาทูลพระองค์ว่า ของซีซ่า แล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่า เหตุฉะนั้นของของซีซ่าจงถวายแก่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า ครั้นเขาได้ยินคำตรัสตอบของพระองค์นั้นแล้ว เขาก็ประหลาดใจจึงละพระองค์ไว้และพากันกลับไป พระเยซูทรงตอบคำถามของพวกสะดูสีเกี่ยวกับการฟื้นจากความตาย ในวันนั้นมีพวกสะดูสีมาหาพระองค์ พวกนี้เป็นผู้ที่กล่าวว่าการฟื้นขึ้นมาจากความตายไม่มี เขาจึงทูลถามพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า โมเสสสั่งว่าถ้าผู้ใดตายยังไม่มีบุตร ก็ให้น้องชายรับพี่สะใภ้สืบเชื้อสายของพี่ชายไว้ ในพวกเรามีพี่น้องผู้ชาย7 คน พี่หัวปีมีภรรยาแล้วก็ตาย เมื่อยังไม่มีบุตร ก็ละภรรยาไว้ให้แก่น้องชาย ฝ่ายคนที่สองที่สามก็เช่นเดียวกัน จนถึงคนที่7ในที่สุดหญิงนั้นก็ตายด้วย เหตุฉะนั้น ในวันที่จะฟื้นขึ้นมาจากความตาย หญิงนั้นจะเป็นภรรยาของผู้ใดใน7 คนนั้น โดยนางได้เป็นภรรยาของชายทั้ง7 คนแล้ว พระเยซูตรัสตอบเขาว่า พวกท่านผิดแล้ว เพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้า ด้วยว่าเมื่อมนุษย์ฟื้นขึ้นมาจากความตายนั้น จะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีก แต่จะเป็นเหมือนพวกทูตสวรรค์ของพระเจ้าในสวรรค์ แต่เรื่องคนตายกลับฟื้นนั้นท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านหรือ ซึ่งพระเจ้าได้ตรัสไว้กับพวกท่านว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัม เป็นพระเจ้าของอิสอัค และเป็นพระเจ้าของยาโคบ พระเจ้าไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตาย แต่ทรงเป็นพระเจ้าของคนเป็น ประชาชนทั้งปวงเมื่อได้ยินก็ประหลาดใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ พระบัญญัติข้อใหญ่ที่สุด แต่พวกฟาริสีเมื่อได้ยินว่าพระองค์ทรงกระทำให้พวกสะดูสีนิ่งอั้นอยู่ จึงประชุมกัน มีนักกฎหมายผู้หนึ่งในพวกเขาทดลองพระองค์โดยถามพระองค์ว่า อาจารย์เจ้าข้า ในพระราชบัญญัตินั้น พระบัญญัติข้อใดสำคัญที่สุด พระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้านี่แหละเป็นพระบัญญัติข้อต้นและข้อใหญ่ ข้อที่สองก็เหมือนกันคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองพระราชบัญญัติและคำพยากรณ์ทั้งสิ้น ก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้ คำถามเกี่ยวกับบุตรของดาวิด เมื่อพวกฟาริสียังประชุมกันอยู่ที่นั่น พระเยซูทรงถามพวกเขาว่า พวกท่านคิดอย่างไรด้วยเรื่องพระคริสต์ พระองค์ทรงเป็นบุตรของผู้ใด เขาตอบพระองค์ว่า เป็นบุตรของดาวิด พระองค์ตรัสถามเขาว่า ถ้าอย่างนั้นเป็นไฉนดาวิดโดยเดชพระวิญญาณจึงได้เรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าและรับสั่งว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่า จงนั่งที่ขวามือของเราจนกว่าเราจะกระทำให้ศัตรูของท่านเป็นแท่นรองเท้าของท่าน ถ้าดาวิดเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์จะเป็นบุตรของดาวิดอย่างไรได้ ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดอาจตอบพระองค์สักคำหนึ่งตั้งแต่วันนั้นมา ไม่มีใครกล้าซักถามพระองค์ต่อไป